สวัสดีนะครับผมตั้มโคราชนะครับผมวันนี้พบกับ Bonsai Workshop นะครับผมวันนี้ว่างครับมา Workshop เล็กๆกับ ไม้เล็กๆครับผมวันนี้ นำเสนอเจ้าหลินซานหรือม่วงเจริญนะครับผมต้นนี้ น่าจะเลี้ยงมา 3-4 ปี 3 ปีได้แล้วมั้งครับผมครับมา เดี๋ยวเรามา Workshop ทำต้นนี้กันนะครับวันนี้ สบายๆ relax สักวันนะผมกับไม้เล็กๆมันทำง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวไปชมขั้นตอนการทำกันนะครับผมครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเรามา เคลียร์กิ่งคัดกิ่งออกก่อนนะครับผมกิ่งไหนไม่เอาคัดออกก่อนเลยครับผม นี่พวกกิ่งเล็กอย่างเงี้ยฮะกิ่งข้างล่าง ไม่เอานะครับพวกนี้ไม่เอา ต้นนี้เป็นไม้เขียงนะครับผม <laughs> หลินซานผมซื้อมาชุดแรก ก็เล่นเขียงซะเลย แต่ก็เป็นไม้ที่โตไว ใช้ได้นะครับเป็นโตพูดถึงการโตก็ สเต็ปการเดินใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเคลียร์กิ่งทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะทำการแกะลวดมีลวดเก่าอยู่หลายกิ่งเลยครับ แล้วทำการเข้าลวดใหม่ครับ ว่ามีกิ่งบวมเยอะครับ ครับผมเก็บกิ่งคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม แล้ววนดูนะครับ แต่กิ่งเกินออกไปเยอะเลยฮะ ต่อมาผมจะทำการ ลิดใบนะครับลิดใบ ผมจะลิดใบตรงอย่างเงี้ยฮะอย่างเป็นกิ่งอันนี้กิ่งซับผมก็จะลิดให้เห็นกิ่งนะครับเพื่อจะทำการเข้าลวด คือลิดใบออกอย่างเงี้ยให้เห็นกิ่งนะครับ เวลาเข้าลวดมันจะได้ไม่พันใบนะฮะ เขาเรียกว่านี้ ลิด เก็บใบด้านในนะครับ เก็บใบด้านในกิ่งนะครับ ประมาณนี้ฮะ เก็บให้เห็นโครงกิ่งนะฮะเนี่ย จะได้เข้าลวดง่ายๆนะครับ ครับต่อมาก็นี่แหละครับเก็บใบฮะ ไปด้านในครับผม เดี๋ยวผมทำการเก็บอีกนะฮะ ครับทำการเก็บใบนะครับระวังหนามนะครับผมหนามอยู่ใต้กิ่งเยอะนะครับ เก็บไปก็ตัดออกไปด้วยนะครับผมระวังนะครับผม ไปช้าๆครับอย่ารีบนะครับผมเพราะหนามมันจะตามมือครับ เราไม่รีบเราค่อยๆเก็บครับ พอเริ่มเก็บใบเกือบเสร็จแล้วนะครับผมก็ จะทำการแกะลวดนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ใบเหลือ หน่อยนึงฮะ <laughs> เก็บใบนี่เป็นอะไรที่ ไม่สนุกนะครับผมเพราะจะโดนหนามตำบ่อยหนามมันจะเป็นแง่งๆสองแง่งนะครับผมมันจะอยู่ด้านบนกับด้านล่าง เป็นแง่งสองแง่ง ต้องตัดออกนะครับผม เดี๋ยวเข้าลวด มันจะตำมือนะฮะ มันเป็นแง่งสองแง่งขึ้นบนกับล่างนะครับผม ก็มีสามแง่งผมไม่รู้มันมีกี่แง่ง ตามมือปวดนะครับผม ก็ เก็บใบไปแล้วก็ ตัดหนามไปนะครับผม อันนี้ก็คร่าวๆแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะทำการแกะลวดครับผม ผมทำการ เก็บใบเก่าออกแล้วนะครับผมแล้วก็ คัดกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็แกะลวดออกหมดแล้วครับ ตัดหนามออกหมดแล้ว <laughs> ครับผม เดี๋ยวเรามาสู่กระบวนการเข้าลวดนะครับผมแต่เดี๋ยวผมขอเก็บแผล ก่อนนะฮะรอยแผลเขียงมันไม่สวยฮะตรงนี้ด้วยตรงนี้มันมีนูนๆ เดี๋ยวผมจะ แต่งเขียงแผลมันสักหน่อยครับ รอยเขียงนะครับตรงนี้นี่ครับตรงนี้ สงสัยไม่ได้แต่งไว้นาน เดี๋ยวแต่งเขียงหน่อยนะครับผม ใช้ครีมปากนกแก้วนะครับ ตัดเลยฮะ ใช้มีดคมๆนะครับ แต่งเลยฮะ ระวังกิ่งด้วยนะครับ การแต่งแผลให้เนียนๆมันทำให้กลืนง่ายนะครับผม ทำให้ ไม้กลืนแผลไว ฉะนั้นแต่งให้เนียนๆเลยนะครับ หลังจากเก็บแผลเสร็จนะครับผมก็ทายาครับ อันนี้ยาฝาแดงนะครับผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับผม เก็บแผลเรียบเลยนะครับแล้วก็ ทายาครับผม ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมมาชมการเข้าลวดนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการเข้าลวดครับ เข้ากิ่งหลักก่อนนะครับอันนี้กิ่งหลักแล้วก็มาเข้ากิ่งซับ อันนี้คือกิ่งซับนะครับนี่กิ่งซับ กิ่งเมนก็จะมาตรงนี้ฮะแต่กิ่งเมนกิ่งนี้ไม่โต ครับโดนทับ ปล่อยให้ฟูเกินไปก็ไม่ดีครับ ปล่อยนานก็ไม่ดีครับ เข้าทีละคู่นะครับ เข้าคู่กิ่ง ใช้มือประคองครับแล้วก็พันลวดครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกิ่งหัก มาดูกิ่งด้าน ครับอันนี้ กิ่งด้านซ้ายนะครับผมผมเข้าลวดเก็บรายละเอียดนะฮะ ครับผมเดี๋ยวจะเข้ากิ่งที่3ต่อไปเลยนะครับ เอาไปกิ่งนี้ ครับมาเข้าลวดกันต่อนะครับผม กิ่งนี้ เวลาเข้าลวดนี่ก็ ข้อเสียของไอ้เจ้าหลินซานนะครับผม ตรงระหว่างรอยต่อนะครับมันชอบมีปัญหา ตรงระหว่างรอยแยกของกิ่งนะครับผม ถ้าดัดไม่ดีมันจะฉีกครับมันชอบฉีกตรงกลางครับตรงอย่างนี้ ตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูครับ ตรงระหว่างรอยแยกของกิ่งเนี่ยฮะ มันจะมีหนาม โผล่ขึ้นมา ข้างบนและข้างล่างอย่างนี้ฮะ จะมีหนาม ครับแล้วมันจะชอบฉีกเวลาเราดัดลวดพยายามจับ ต้องเข้าลวดก่อนนะครับก่อนจะดัด พอดัดตรงนี้ตรงกลางจะฉีก เนี่ยตรงนี้จะฉีกฮะ อันนี้ก็ควรระวังของเจ้าหลินซานนี่นะครับไอ้ม่วงเจริญตัวนี้ เวลาเข้าลวดก็ระวัง ตรงรอยแยกครับมันจะฉีก <laughs> เดี๋ยวเข้าต่อยาวๆเลยนะครับผม ครับ เหลืออีก2กิ่งนะครับ อันนี้ก็เหลือกิ่งหลังฮะแล้วก็กิ่งหน้า ใช้เบอร์ใหญ่นิดนึงครับเราจะต้องการกดกิ่งแข็งแล้วครับ ผมต้องการบิดโยกกิ่งนิดหน่อย กิ่งมันแข็ง ปล่อยจน กิ่งโตกิ่ง ดัดยากฮะ สังเกตนะครับ ไม้จะเอ็นไปข้างหน้า ด้านหลังก็จะยาว ด้านหลังนี่ยาวเพื่อสร้างความลึกนะครับถ้ามองจากข้างหน้า การเอ็นไปข้างหน้าจะช่วยให้ ไม้มีความลึกด้วย กิ่งหลังยาวครับ กิ่งหน้าเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ก็เหลือ กิ่งเมนก็จะเป็นสลับกันนะครับ กิ่งหลังกิ่งหน้า กิ่งซ้ายกิ่งขวาครับเต็มจนเต็มพุ่ม ครับ พอเวลาขึ้นเมนกิ่งจะเริ่มตั้งขึ้นนะครับผมเนี่ยสังเกตกิ่งจะเริ่มตั้ง จะตาม กิ่งจะไม่กดลงมันชุดแรกๆนะครับกิ่งจะเริ่มตั้งขึ้น ถ้าไม่ตั้งข้างบนจะไม่ได้หลังคานะครับจะไม่ได้ยอด กิ่งจะเริ่มตั้งขึ้นเล็กๆปรับองศา จากองศาขึ้นขึ้นขึ้นอย่างนี้ฮะปรับจาก90ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ครับ การขึ้นยอดนะครับผม ก็ฝากแล้วก็ขึ้นยอดเลยฮะ วางหนามด้วยนะครับ <laughs> หนามนี่น่ารู้สึกว่าจะมี3แง่งหรือเปล่า เพราะว่าผมตัดไป2แง่งครับมันโผล่มาอีก1แง่ง จริงๆด้วยครับมี3แง่งครับสังเกตดีๆฮะ พอผมตัดไปแล้วมันตำมืออยู่แสดงว่า มันมี3แง่งนะครับ ครับ ตอนดัดระวังตรงโค้งฮะนี่ ครับมาสุดท้ายการเก็บรายละเอียดนะครับผม อาจจะใช้ลวดเบอร์เล็กครับเก็บ ปลายเล็กๆครับใช้ลวดเบอร์เล็กออกมาเนี่ย ให้เก็บปลายเล็กๆฮะ กิ่งเล็กๆครับเก็บให้หมดเลยครับผม เพื่อความสวยงาม ครับแต่กิ่งนี้ผมจะปล่อยไว้นะ อันนี้คือเมน กิ่งเมนนะครับมันต้องใหญ่แต่มันไม่โตครับมันโดนทับจากกิ่งบน ให้ผมเบี่ยงนี้ครับ พอเรา ถ้าให้โตเราก็ปล่อยนะครับแล้วก็จับกิ่งตั้งขึ้นเล็กน้อยครับที่สังเกตนะฮะปล่อยกิ่งให้โตฮะอันนี้ก็จะปล่อยให้โตก็ ดัดปลายให้ขึ้นยกขึ้นรับแสงครับถ้ามันได้แสงมันก็จะโตไวครับแล้วก็เบรกกิ่งฝั่งนี้ไว้ฮะ มีฝั่งนี้ครับกิ่งบวมกิ่งนี้ตัดทิ้งเกือบหมดเหลือกิ่งนี้ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดไว้ก่อนฮะเดี๋ยวรอข้างในแตกแล้วก็ดึงกิ่งออกมาฮะ ครับผมนี่ก็เก็บรายละเอียด หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาหมุนดูรอบๆกันนะครับผม โอเคนะครับผม <laughs> เสร็จจน มืดค่ำเลยนะครับผม <laughs> สำหรับคนที่สงสัยนะครับผมก็ถามกันเข้ามาได้ครับผมต้นนี้ สังเกตนะครับสังเกต ยอด <coughs> จะเอ็นไปด้านหน้านะครับผมอันนี้คือสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับ สไตล์ญี่ปุ่นคือถ้าลองไปเปิดดูคลิปดูอะไรของญี่ปุ่น เขาจะเอ็น ยอดไปด้านหน้านะครับผมนี่ ผมก็จะชอบสไตล์นี้นะเขาจะเอ็นยอดนะครับผม แต่พอดูภาพรวมด้านหน้านะผมนี่ ก็จะเห็นทั้งโครงสร้างทั้งหมดเลยนะผมจะเห็นโครงสร้างกิ่งเห็นกิ่งเห็น กิ่งเห็นโครงสร้างของไม้นะครับผมจุดประสงค์ ของมันก็คือ ให้เห็นโครงสร้างแล้วก็ให้เห็น มิติด้านหลังครับด้านหลังจะมีมิติ คือจะดูแล้วลึกครับ ดูแล้วลึกกับแล้วไม้นะครับ เวลาถ้ายอดเมนเอ็นมาด้านหน้าเนี่ยครับผม มันจะดูเหมือน เรา ยืนดูไม้ที่ ตัวเราน่ะอยู่ด้านใต้ต้นไม้มองเข้าไปเราก็จะเห็น สัดส่วนเห็นโครงสร้างของไม้ทั้งหมด จุดประสงค์ของมันก็คือ อยากให้คนเห็นโครงสร้างที่เราสร้างขึ้นมา ที่เราพยายามเขียงพยายามสร้างขึ้นมาเนี่ย มองแล้วเห็น วันนี้ก็ได้แค่นี้ไปก่อนนะครับผมคืออันนี้ Workshop เป็นไม้เล็กๆอยากให้เรียนรู้ เล็กๆน้อยๆครับผมแต่ สำหรับไม้ชนิดนี้ผมก็เพิ่งมีอันนี้ต้นแรกเลยนะครับผมไม่ได้เก่งครับแต่ผม อยากรู้ว่า มัน มีอะไรบ้าง มัน เลี้ยงยังไงมัน ทำยังไงครับผมเพื่อจะบอกต่อเพื่อจะ บอกต่อคนต่อคนที่อยากสร้างต่อไปได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม ขอให้สนุกกับการทำไม้อย่าไปซีเรียสอะไรมากครับผม ไม่รู้อะไรให้ถามผู้รู้ ครับผมเราก็จะได้ไม่ต้องหลงทางครับผมเราจะไปในแนวทางที่ดีแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลามากถ้าเราไม่รู้อะไรเราต้องถามครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ <laughs> ถ่ายทำจน มืดเลยนะครับผม <laughs> ครับผมก็ใช้เวลานิดนึงครับไม้เล็กทำยากนะครับผมแต่ก็ฝากไว้นะครับผมคลิปนี้กับไม้เล็กๆครับผมทำสนุกสนุกครับผมหาไม้เล็กมาทำบ้างมีไม้เล็กไม้ใหญ่ก็ ไว้ฝึกมือกันไปเรื่อยๆนะครับผม ใครที่ชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้คลิปอุ่นเครื่องครับผมเป็นงาน Workshop เล็กๆครับแต่ กว่าจะจบก็เล่นเอาซะมืดเลยครับผม <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ